หลังบ้านคือไปบ้านเขาเลยอ่ะคือคือเป็น
ก็คือเป็นเซตที่สองใช่ป่ะให้เพื่อนชนก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จะเป็นเซตที่สองจะไปชนจะไปชน
ไฟมันจะยิ่งไม่บางเหรอเธอ
สี่สิบแล้ว
โมงแอป
เอาเพื่อนเราไปเลยเพื่อนเด็กดีเพื่อนเด็กดีเพื่อนเด็กดีเอาเพื่อนเราไป
ไหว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 มึงไหวมึงไหวมึงไหวเอาตัวมันไป
จะปากดีตอนจะปากดี
เอาตัวมันไป มึงพูดดังๆดิพูดดังๆดิไอ้เหี้ยจะไปพูดดังๆดิพูดดังๆดิ ไอ้เหี้ยทะลุไปเลยทะลุไป
เล่นบ้านเขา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 
ทะลุไปเลยทะลุไปเลย ตายตายอีก
สวยคุย
ไหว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 ชนะแล้วเอาไปเอาตัวมันไป
ไอ้ควายเหี้ยอะไรควายเหี้ยอะไรแกควายสวยเหี้ยแกควายสวยเหี้ยแกกากไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยควายสวยอะไรแกควายสวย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 เหี้ยแกควายสวย
เอาตัวเพื่อนเลยโอมโอมตัวเพื่อนโอมโอมตัวเพื่อนโอม
เลยเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อย
เอาตัวเพื่อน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 
จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วศพควายอะไรเหี้ยศพควายอะไรศพอะไรควายอะไรเหี้ย ศพควาย ควายมีทำไมมันโอยเหี้ย
แกยังกากเลยสัตว์ คุยลงตัวกากในประเทศไอ้เหี้ยมึงอายเขาไม่ได้มึงไปเล่นเอาสไตล์แล้วแพ้ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
วาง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 ไม่ต้องเอามาไกลมาก
คุยทำไมทำไมมันไม่หมดสักทีวะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปข้างหลังบ้านดันขึ้นไปทิ้งไว้
เสียงโดนกบหมดเลยไอ้เหี้ยคนที่ไม่พูดก็ไม่พูดคุยเลยเลย
เฮ้ยไม้ขอไม้คนนึงมันจะมาชุบมันจะลุก
ตำรวจอะ พอได้นิดนึง
เซ แน่นะ กูจู เย็ดเปียด เออน้อย
ตามไป
ตามไปก่อนดิไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย ต้องเล่นไอ้ซอมึงไม่ต้องเล่นไอ้ควาย พี่ล้มพี่ล้มอยู่
เติมห้องจุดจุดได้ปะ แป๊บ
มันมันมันหาเจอแล้วครับพี่ผมเนี่ยกำลังไล่แอดละ
โอเคโอเค
เขาหาเลขดิสไม่เป็นตอนแรกคนแอมเบอร์เลส
ยิงคันได้หน่อยยิงคันได้หน่อยพี่ล้มอยู่ขวา
เฮ้ยดันกลางไฟหน่อยดันกลางไฟหน่อย
ตายตาย
เฮ้ยเอาศพไปเอาศพไป
คนคนที่ชื่อสีเขียวคือคือแอนหมดแล้วนะ กำลังไล่แอดทีละคน
โอ้โห
เขาเป็นอะไรกับอุโมงค์กันบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
รับลงโฟงนะครับ
เขาเป็นอะไรกับอุโมงค์วะเนี่ย
มามาชนะไฟเลี้ยงสุกี้จินดา
เหลือใครครับ
ตีน้อยไหมให้พี่โอ๊ตเลี้ยง
ก็แถวกูมันไม่มีตีน้อยเนาะมันมีแต่สุกี้จินดาเนาะ
นี่ตีน้อยอ่ะ สุกี้จินแดงอ่ะพี่ได้
ต้องต้องอุโมงค์มันไฟง่ายพี่มันมันเป็นไฟตรงไงมันไม่กระจาย
อืม
พอพอกระจายมันเล่นกันไม่ได้ไอ้พวกนี้วันนี้ผมไม่ได้ซ้อมผมไปนั่งดูมันซ้อมมันอยู่
แต่ไฟไปไฟมา
เออแป๊บนึงนะในในวอลมีเท่าไหร่
ใช่ใช่พี่แต่ว่าอย่างนั้นมันเป็นไฟตรงมากกว่าไอ้ไฟที่กว้างไงเพราะมันกระจาย แล้วเอาศพออกไม่ได้ด้วย มันได้แค่ไว้ไว้แค่หลังไฟ
เหมือนกันไหมแล้วว่า
ถ้าข้างหน้าโดนกลืนคือมันไปข้างหลังไม่ได้อยู่แล้วมันทะลุไปไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวหายบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างเดี๋ยว ขึ้นมาแล้วนะมีใครอีกไหม ลุงลุงโฟกมายังครับลุงโฟก
ฮัลโหลซอ
อ่าลุงโฟกมาแล้ว
ซอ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 
ว่าไงแสน
ตลอดโทรมาถามว่าจะอุ้มจะไอ้ไฟเสร็จจะอุ้มต่อไหมหรือว่าไฟเสร็จเราพัก
ต้องให้มันรอดูก่อนต้องให้มันรอดูก่อนเอ่อเมื่อกี้ลุงโฟกมาไอ้อาเคนมาเป็นเท่าไหร่นับใหม่ดิทีนึง
เป็นสามเก้า
ตอนนี้สามเก้าหรอ ไออาเกน ใครตามได้ไหมครับไปไหน โทรหามาคนนึงเลยเดี๋ยวใครตามได้อะใครรู้จัก
ชั่วโมงใครจะเล่นก็เล่นไหว
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คนไปไหนหมดกูบอกให้มารอปากอุโมงค์เนี่ยปากอุโมงค์ฝั่งค่ายทหารเนี่ย
อยู่อุโมงค์นู้นกันหรือเปล่า
มามานี้นะ
จีไปแล้วเห็นบอกไปสุดท้ายพี่เขาบอก
อ้าว
เขาไปแล้ว
แสดงว่าขาดไออาเกนขาดพี่จีแสดงว่ามึงก็ต้องเหลือสามแปดดิ
เอียบมาหน่อยไอ้ไอ้รวมกรุ๊ปกับย่าเมื่อกี้ดัน
ไอ้เชี่ยไม่ไม่ไม่อยากเล่นเลยว่ะคนไม่ครบกูไม่อยากเล่นจริงๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีซอเอาเอาเอาได้วัดไปเลยเอาถือว่าส่งท้าย
อะไรไง โดนด่า
เอาง่ายๆคือ ถ้าเวลาไม่ทันอ่ะ รู้เวลานะผมแตกแน่นอน
แม่งโอกาสของเขาขาดหนึ่งสองคน
ตั้งค่าพับจอเพื่อปิดเสียง
ทำไม
ทำไมเราต้องทำแบบนั้นด้วยวะไอ้เหี้ยเราก็ต้องชนะดิ
เฮ้ยแป๊บแป๊บนึงทำไมกูอยู่ปากอุโมงค์มีอยู่สี่ห้าคันเองเนี่ยไปไหนหมด
มาให้ครบตอนเนี้ย
ปากปากฝั่งค่ายทหารนะฝากฝั่งค่ายทหารนะ
เพื่อนจอดอีก
ฝั่งนี้เราไป
เพื่อนจอดแบบอีกอีกไกลหน่อย
เออมันเหมือนไปโยนให้เขาว่ะไอ้เหี้ยมันเหมือนเราไม่เต็มที่เว้ย
เออเนี่ยมึงจอดแล้วมึงแพ็กกันให้แน่นๆเลย
ไม่มีใครเลยเพื่อนยังไม่มานะเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ซอเรียกเขามาเลยซอ
ขึ้นมาปากอุโมงค์ขึ้นมาปากอุโมงค์โอ้โห
เขาบอกขอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง
เอาดีถ้าพี่ไม่มีไอ้นี่นะพี่
เพื่อนเรามาแล้วพี่พี่ต่ออยู่คนละปากแล้วนะเนี่ย
เออเรียกมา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 ครับเรียกมาเรียกมาครับ
ไม่เพื่อนอะมากันแล้ว
เพื่อนเรามาแล้วพี่
อ๋อโอเคแสดงว่าปืนหายไปหนึ่งปืนพี่จีหายปืนหายหนึ่งใช่ปะตอนเนี้ย
อาเกนด้วยไงปืน
เออเกณฑ์สองอะปืนเลยไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน
ทำให้เต็มที่สู้ๆทุกคน
วัดเป่าอ่ะ วัดเป่าอ่ะ
เขาอยู่อุโมงค์ใต้ทหารฝั่งเมืองบนนะ
ใต้ทหาร
เฮ้ยเฮียอะไรขนาดนั้น
เลย
เล่นง่ายไหมเราเล่นง่ายเรา
ทางเมืองบน
มามา
มา
มามามา
อยู่ในรูไอ้สัตว์ตกไม่คารูอ่ะ
เฮ้ย
เอาไงพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาไงพี่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ที่ใจเย็นใจเย็นหน่อย
เล่นเล่นแบบว่าจากค่ายทหารทะลุเข้าไปง่ายกว่าเปล่าได้ไม่ต้องมีใครในอุโมงค์
เขาอยู่ทางฝั่งบนนะฝั่งเมืองบนนะ เขาพร้อมละเขาพร้อมละ
เราเราทะลุจากจากสะพานสะพาน
เพื่อนเราระเบิดมันอ่ะ
แพ้วันไหนก็ได้แต่ไม่ใช่วันนี้เว้ยเฮีย
เออว่าไงต่อ
อย่าไหลนะเว้ยอย่าไหลนะเว้ยเพื่อนสำคัญที่สุดนะเพื่อนสำคัญที่สุด
มีคนไม่ครบนะไม่ได้อ้างนะพี่ไม่ได้อ้างนะไฟไม่ครบพี่คนไม่ครบ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค แต่ว่าแต่ว่าอยากจะไฟได้ใช่ไหมหรือจะไม่ไฟก็ได้แล้วแต่
ไฟได้พี่ไฟได้พี่ไม่ได้อ้างพี่ไม่ได้อ้างเผื่อเผื่อแบบแพ้ไว้ก่อนไง
อ๋อโอเคโอเคก็คือโอเคโอเคเจออุโมงค์ใต้ทหารนะอุโมงค์ค่ายทหารนะ
แต่แพ้ผมคนไม่ครบนะพี่ไม่ได้อ้างนะ
แอดแอดหมดแล้วนะครับพี่เหลือเก่งการกับมาเชลที่ยังไม่ได้เข้าดิ
โอเค
โอเคครับ
ฮัลโหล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 ไอ ไอซอบอกว่าไอซอบอกว่าอะไรวะมันบอกว่าถ้าถ้าแพ้มันคือคนมันไม่ครบนะแต่ไม่ได้อ้างนะมันบอกอย่างนี้
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวมันแพ้ตลอด
คนเขาไม่ครบคนเขาไม่ครบ
มึงบอกบอกไปว่าถ้าเกิดว่ามันง่ายกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราเราเล่นจากทางสะพานปลาทะลุเข้าไปอ่ะมันจะไม่มีใคร
อ่าคิดแผนเลย เอสเอสสวัสดีครับเอสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊อบสวัสดีครับสวัสดีครับเอสด้วยครับสวัสดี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 ครับ
ถ้าเกิดเรา
กูกูไม่กูกูไม่อยากให้มันเข้าอุโมงค์เว้ยไม่งั้นมันจะปิดยากถ้าเกิดเมื่อกี้มึงแพ้นะเว้ยไอ้เหี้ย
เขาเขาส่ง mark มาแล้วนั่นแหละ ฝั่งบนนะฝั่งบนนะเล่นดีๆนะแต่คนเขาไม่ครบ
ถ้ามันแย่ก็แลกบ้านถ้ามันแย่ก็แลกบ้านถ้าเกิดสมมติว่า ไอ พี สู้ก็แลกบ้าน
คือคือคือถ้าเกิดเราไปทางเนี้ยไอ้เมิร์ฟเดี๋ยวมึงบอกกันนะถ้าเกิดเราไปทางเนี้ยมันจะกลายว่าเขาได้อยู่ในอุโมงค์แล้วถ้าเกิดเขาเขาปัก อี เอ็ม พี ไปอ่ะจะกลายเป็นเราโดนกักนะเว้ย
เอางี้ถ้าเกิดสมมติมันแย่ก็ทะลุไปเลยเดี๋ยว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 เอาหน้างานเอา
กูไอ้เหี้ยแหบไอ้สัตว์ได้ยินได้ยินได้ยินกูได้ยินมัน
มันแย่กับใครยอเว้ย
ปืนเหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดสมมติมันแย่ก็ทะลุไป
เดี๋ยวเราเข้าไปเอาเข้าไปสร้างตรงสร้างตัว
เออเข้าใจอยู่เออเดี๋ยวกูล็อกไปก็ได้ถ้าเกิดว่ามันมันมันยากอ่ะพวกพวกขยะใครที่ที่ปิดหลักเขาก็หาหา
เราไว้ใจเลยสามนาที
แต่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 ไม่ fix ว่าในอุโมงค์นะแค่บอกว่าอยู่ค่ายทหารเฉยๆไม่ fix ว่าที่ไหนนะ
ไม่อยากชนะนี่หว่าปะ
ก่อนก่อนก่อนถึงโค้งร้อยศพก่อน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 ถึงโค้งร้อยศพ
ก็ถ้าเกิดชนะถ้าเกิดเวลาอุ้มไม่ทันก็ชุบเขาแล้วไปสภาเลยก็ได้
อยู่ตรงกล้วยตอนนี้
ใช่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 
โอเคโอเคโอเค
กล้วยอ่ะคืออะไรวะ
มันจะเซ็ต
เฮ้ยลุง
ระวังมันเซ็ตนะ
ลุง
แก้เลยนะ
ผมอุ้มเบอร์ได้แล้วลุง ลุง ไอ้ลุง
เออไม่เป็นไร
อุ้มเบอร์ได้แล้ว
ปืนในไฟเดี๋ยวเราก็ให้เพื่อนขยับใหญ่ทะลุเข้าไปเอาชุดเพื่อนก็
เอางี้นะมึงชนมึงเข้าไปในอุโมงค์เลยมึง
ก่อนรอก่อนเพื่อนเพื่อนเรายังอยู่ข้างหลังอยู่ประมาณสี่
ไม่ไม่ไม่แค่บอก
มีใครยังไม่ครบมีใครยังไม่ครบไหมมามายังไม่ครบบ้าง
ทำไมทำไมตรงกล้วยคนน้อยยังไงตรงกล้วยอ่ะ
พี่เบิร์ดครบนะเพราะว่าเราตำรวจน้อยคนบอกมา
ไม่ถามในวอลเนี่ยว่าใครยังไม่ถึงบ้าน
ยังไม่ครบยังไม่ครบเดี๋ยวกูออกคุยหน่อย
คุยเอ้ย
พี่เบิร์ด
เอ้ยลุง
ได้ดอกปะวะ
จริงว่าเราชนไปแล้วเขาได้ได้อุโมงค์อ่ะเราปักไปข้างหลังเราเล่นยากนะถ้าไป อี เอ็ม พี ติดหลังไว้อ่ะ
ก็ต้องหาคนอ้อมเหมือนเดิม
คุยด้วยชมกูไอ้เหี้ย
รอทันไว้ไอ้ซัม
ขอเวลาห้านาทีได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลย
ไม่เคยชม
เราพวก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 เรา
พี่หมึกงั้นก็ต้องเราต้องเล่นช้ากว่าเดิม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี้ไปเราหมดนี่เลย
ไอ้เหี้ยอะไรพี่แต่มันไม่มีใครมานะ
งั้นเดี๋ยวจบไปก็ไปกูไปเข้าห้องน้ำนะ
เออจบไปแล้วไปนี่เลย
ขยะมึงมึงจบใครไปบ้างไอ้เซตอ้อมหลังที่เข้าแบบนาวินจากมึงแล้วก็ใครอีก
มีมีไอเบสมีไอดุกดิก แล้วก็มีใครอีกนะไอสกายแล้วก็มีผมมีหยินพี่ห้าแล้วอะ
ปืนสามพอปะงั้นกูงั้นกูอัดด้านหน้าหมดเลยนะอ่ะ
อัดด้านหน้าเลยพี่
พี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
อันนี้ผมผม
ผมอยากเสริม
แบบว่าผมชุบอย่างเดียว
ก็คือ เหมือนกันเมื่อกี้ผมคุยกับเขาเขาเขาเหมือนเขาจะแก้แผนเรานะ เหมือนกับว่าเขาเขาแบบจะจะเขาเห็นว่าหลังบ้านเราเข้าเยอะผมว่าเปลี่ยนมาเป็นข้างหน้าก็ได้นะพี่แก้แผนเอาให้เอาที่พี่คิดอะ
ยังไงต้องมียังไงต้องมีแต่ช้าสุด
ใช่พี่แต่คงไม่ไม่ไม่เยอะอะ
ต้องช้าต้องช้ากว่านั้นมึง
โอเคโอเคได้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 
ที่ไม่ใช่ขยะอัดอัด
พี่ยำเพื่อน
ไปถึงอ่ะมึงงัดสุดมึงไม่เข้าใจงัดสุดปั๊บมึงดันดันดันเลื่อนเลื้อนไปเลยชนชนเลื้อน
โอเคได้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 
ฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าเกิดสมมติ
เซตสี่ห้าคนที่จัดไว้อ่ะ
เอออ้อมหลังอ่ะอ้อมหลังอย่าไปเยอะเกินนะ
ถ้าสมมติ อี เอ็ม พี มันปักข้างหน้าใช่ป่ะแล้วคนข้างหลังที่ลงมาไม่โดน อี เอ็ม พี อ่ะมึงขึ้นรถมึงดันเพื่อนทะลุไปเลยมึงทะลุไปอีกให้ทะลุไปเลยอ่ะไม่งงใช่ป่ะ
ทะลุเข้าอุโมงค์
ขึ้นรถแล้วทะลุทะลุแบบที่เราทำประจำอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออประมาณนั้นเลยมันจะได้มันจะได้แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องวิ่งไปอ่ะมึง
อันนี้อันนี้ซ้อมครับเขาซ้อมกัน
เลย
ไฮฮอกไฮฮอก
อันนี้แข่งรายการ All Star หรอครับ หรือตีกันเฉยเฉย
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม วันที่สามเราแข่ง
ตามนี้ตามนี้ตามนี้
อ้อมไงวะไอ้เหี้ย
ว่าเล่นจะปัญญาอ่อนวันเล่นขอร้อง
พี่ไม่เห็นคนด้านซ้ายมือพี่หรอเขาฟาร์มของ
วาเลนมันโตแล้วมันชอบเออ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ระยะจัดการเลย
พี่ปอ
อย่าแผ่วนะเว้ยอย่าแผ่วนะเว้ย
เหี้ยแก่แล้วเหรอ
เอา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 เฮ้ยคนเราครบใช่ป่ะถามนิดนึง โอเคครบไป
ผมเป็นคนเอาแม่งก่อนแล้วไอ้สัตว์
เดียวผ่านเขียนไงวะเดียวผ่านเขียนไงวะ
พี่เบิร์ดจะสั่งเข้าเลยไหมจะเข้าเลยไหม เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยชนไปชนไปชนทะลุออกไป
ทะลุออกไปนะทะลุออกไปนะ
โอ้แม่งเรียงแม่งเรียงให้เรา
เรือเลย
ลงไปลงไปฟังลงไปฟัง
ไปฟังวางอีพีแล้วลง
ไปฟังรู้นะขอพาพาทะลุมาพาพาขอภัยทางรถผ่านนะ
เขาไม่ดักหลัง
ขออภัยทางรถผ่านขออภัยทางรถผ่าน
เออปักแล้วสวยสวยสวย
ขออภัยด้วยทางรถผ่าน
ลงลงนัดลง
ต้องลงต้องลง
ขึ้นหลังบ้านเขาตกกันนึง
ขึ้นไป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 ช่วยเพื่อนขึ้นไปช่วยเพื่อนไหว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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ตายเหี้ยตายยังตายยังไอ้สัตว์นะคุยนะคุยเลยอะไรไอ้ขี้แพ้ยี่นะคุยเลยนะคุยเลยขี้แพ้
ไอ้เหี้ยขี้แพ้สัตว์เฮ้ยไม่ไม่ไม่แล้วไปปิด
ไอ้เหี้ยดิชุบพี่เปาดิชุบพี่เปาดิเฮ้ยพี่เปาไปพี่เปาเป้าพี่เปาหน่อยดิเอาพี่เปาหน่อยดิ
ส่งไปดิส่งไปดิส่งไปดิ
เอาเพื่อนกูไปไหนเอาเพื่อนกูไปไหนสัตว์เอาเพื่อนกูไปไหนไอ้เหี้ย
ยิงหน่อยเราชุบอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเก่งกาจไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยขยะ
เฮ้ยกูอยากแพ้บ้างกูอยากแพ้คาบ้านบ้างกูอยากแพ้คาบ้านบ้างไหวน้องฉันกูเดียวฉันกูบ้านฉันกูบ้านกูอยากคาบ้านบ้างไหวสัตว์ไปชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนหน่อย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 
ดีเฉินให้ไปดัน
ช่วยไปเบาพี่ช่วย
พี่ฮอกพี่ฮอกเพื่อนชุบแล้วพี่ฮอกชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีกเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนตายตายตรงกลางชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้โหกดไม่ให้กูลุกเลยเฮีย
เฮ้ยดันไปเยอะดันไปข้างหน้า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 เยอะ
แล้วบนรถป่ะยิงฆ่าปืนยิงฆ่าปืนยิงฆ่าปืน
ยันดิยันมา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 ดิสัตว์อย่าแพ้คาบ้านเราไหวน้อง
ตายตายรีบตายรีบตายอะไรวะกูโดนซ้ำอย่างเดียวเลยเฮีย
ได้มีเบอร์เยอะ
เย็ดเปียกกูไม่ได้ลุกเลย
จะไปไหวใครในออตาฮะยากามึงจะไปไหวกับใคร
กูไหวใครไหวกูไหวกับประเทศไงเฮีย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ศพมีซอนะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดหลัง
โอ้มันเอากูใหญ่มันเอากูใหญ่เลยไม่ได้สมมันเอากูใหญ่เลยมันไม่ให้กูเล่นเลยเพื่อน
ปืนอยู่บนอุโมงค์นะปืนอยู่บนอุโมงค์นะตบไปรีซออยู่กูว่าใครอ่ะใครอ่ะ
โอ้มูกูไปใส่ว่าสู
ศพไปรีซอนะเชียร์หน่อย
ก็จริงอ่ะเฮียก็จริงอ่ะก็จริงอ่ะ
สอนด้วยเพื่อนจ๋าเพื่อนไปโอ้โหเพื่อนไม่ตำถ้วยอะไรเขาบ่นวันหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
เหี้ยงาเลยสัสได้บอลให้กูผิดไรเลยอ่ะ
ฮีโร่มาแน่นอน
ไอ้เหี้ยได้เพลงกูผิดไรเลยอะ
นั่นเห็นปะเห็นปะวิ่งมาแล้วสวยวิ่งดุ่มมาน้องชายวิ่งดุ่มมาวิ่งมาวิ่งมาจุกหลบกระสุนมึงจุกดิมึงจุกดิเออจุกหลบนิดเดียวนิดเดียวสวยทะลุเข้ามาน้องทะลุทะลวงทะลุทะลวง
ช่วยน้องมองหน่อยน้องมองช่วยกู
สวยสวยสวยเขาไม่ไหวแล้ว สวยปืนหลังไฟเรามา
หน่อยสองคนสอง
สวย
คนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
เล่นเล่นเล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่ง
สะพานนะ
สวยชุบชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยมึงว่าใครนะเมื่อกี้เดี๋ยวเวงละเดี๋ยวเวงเลยล่ะเดี๋ยวเวงเลยแหละเดี๋ยวเวงเลยแหละเดี๋ยวกูเวงเลยแหละ
มายืนมายืน
ยัดไปยัดไป กูล่วงเอามัน
ตายตายตาย
ตายเอาไปกลาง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  กูเองกูเองกดไปกูเองกูเองกูเองเอาศพไปกัดเรื่อยยี่บัตรยี่โง่ยี่บัตรยี่โง่ยี่บัตรยี่โง่
ไอ้ซอยจอตรงขับรถตกน้ำ
แล้วยี่อะไรแล้วยี่อะไรยี่อะไรยี่อะไร
ขับรถตกน้ำต้องขับรถตกน้ำ
โอ้ย กระสุนจากไหนวะไอ้เหี้ย
มึงต้องขับรถตกน้ำหรอ
โอ้ยช่วยหน่อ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 ยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนยี่บัตรซ้
ซอหัวแก๊งหรือหัวควายไอ้ซอหัว
ำมึงนี่หัวคุยไอ้เหี้ยมึงนี่หัวคุยมึงนี่หัวคุย
หัวควาย
อย่าด่ากันเลยครับ คนใช้ด้วยกัน
ครับเป็นคนฟิลิปปินส์ครับโทษที
ยี่บัตรมึงโดนกู
เอาตาย
อ่ะไหวไหม
โอ้ยเหี้ยแล้วกูหงายอย่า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 ทำอย่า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 ทำบัตรมากูเองเพื่อนซอยเอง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 ไม่บัตรซอยเองบัตรซอยเองบัตรซอยเองบัตร
ซอยเองเหรอ
บัตรมึงเคยกูเคยอยู่เสียไม่ได้ไงบัตร
บัตรหัวควายหัวควายไอ้ซอหัวควายหัวควาย หัวควาย ไอ้ซอหัวควายมานี่มึงหัวควาย ควายเหี้ยมึงมานี่ดิ เอ้ยวางเลยวางเลยเพื่อนวางเลยวางเลย
กูว่ากูก็ใส่หัวหมีนะ
ไม่ชอบเสือกออกเลย
ลงเลยนะนี่
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้โง่ไอ้โง่ดูดิดูดิไอ้โง่แตกไอ้โง่แตกไอ้กาสมาร์ทด็อก
ไอ้ยอลงไปยอลงไปอเอ้ยลงนี้ตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบ
อยากลงไปด้วยอ่ะ
ว่าใส่หัวหมีนะไม่โดนบัฟหัวคุยวะ
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดเย็ดโดนพี่สวนกระจอกกระจอกเลยเหี้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรบ้าไว้
รอดดู
โอ้
ไม่ได้อ้างไม่ได้อ้างนะ คนมันไม่ครบจริงคนดู
ไหวป้า
คนไม่ครบ
เฮียรีซอร์ปะเนี่ย
แต่งเต็มครับจังหวะนี้
ดูสอง
บัตรบอลแต่งเต็ม บัตรบอลแต่งเต็ม
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนใต้สะพานดิใต้สะพานมีใต้สะพานมีไปช่วยใต้สะพานดิ
ไอ้สัตว์
ยังไง
โง่
ยังไงยังไงเอายังไง
เอออยู่ดีหน่อยที่
เอาแจ็คตรงนี้
แจ็คยังไงพี่แจ็ค
หัวไอ้หัวมีตรงนี้จะด่าพ่อคนอื่นด่าแม่คนอื่นเนี่ยตรงเนี้ยเอายังไงจะไปด่าแม่ใครอีกไหมครับจะเป็นไม้ล้างสังคมไหมเป็นไม้สังคมไหมอีดิตตรงนี้ต้องด่าแม่คนอื่นอีดิตตรงนี้ต้องด่าแม่คนอื่น
มึงด่าแม่คนอื่นหรอ
มันด่าแม่มันด่าแม่มันด่าแม่อีดิตมันด่าแม่อีดิตมันด่าแม่อีดิตมันด่าแม่
โดนจี้ไอ้เหี้ยหมดดูเลยนะอย่านะอย่านะแจ็คแจ็คหลุดพ่อแจ็คไม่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 อย่าด่าพ่อเดี๋ยวด่าแม่นะ
กับมึงนะบาสเพราะว่า
แจ็คอย่าแจ็ค อย่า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 แจ็คอย่าอย่าไปเคิมตามอย่าไปเคิมตาม อย่า
ไอ้สองเห็นด่าอะไรกูมึงเป็นอะไรฮะสองเห็นด่าอะไรกู
บาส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  บาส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 สองขอบาสบาสสองขอบาสบาสสองขอบาสบาส บาสสองขอแล้วบาส บาส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคเรียไปไอ้ของแรงไปบ้าเลย
แล้วทำไมต้องดูคนสุดท้ายด้วยวะไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้เหี้ย บอกโอ้ยสดบ้าไม่สด